คาถาข้างบนเนี่ยเขาจะลงหลายคนนะครับเคยดูคลิปหลวงพ่อเท่าจำกันได้ไหมนะอะ ปะ พะ นะคะนะครับ อ่านว่าอะ ปะ พะ คะ นะแต่ของหลวงพ่อเท่าเป็นอะ ปะ จะคะนะอะปะจะคะหรืออะปะพะคะเนี่ยเราเคยเฉลยไปแล้วนะในเรื่องหลวงพ่อเท่าวัดค้างคาวอ่ะนะจำได้ไหมที่เราวาดยันเต็มกระดานเลยยันกระดานเล็กแค่นี้เราวาดยันไข้กลจนเต็มกระดานเนี่ยนั่นคือคลิปหลวงพ่อเท่าเนี่ยอปะพะคะเนี่ยเราเคยเฉลยไปแล้วเป็นหัวใจกรณีอย่างหนึ่งนะอ่าอปะพะคะจริงๆเขามีวิชาเฉพาะนะครับโบราณเขามีวิชาเฉพาะนะไม่ใช่แค่เขาท่องแล้วขังหรือเขียนในตะกรุดแล้วขังแล้วขายได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะอาปะพะคะเนี่ยเขามีวิธีใช้มีวิธีฝึกนะครับแต่ที่ผมที่ผมไม่ได้อะไรมากเพราะว่าวิธีการฝึกเนี่ยมันออกแนวทางจริงๆมันคือวิทยาศาสตร์ลักษณะหนึ่งแหละเขาเรียกว่าน้ำมนต์กลับหม้อนะน้ำมนต์กลับหม้อแต่จริงๆแล้วคือเขาล่อให้คนที่ฝึกเนี่ยได้ได้ได้เพ่งกับตัวอักษรนะชนิดนี้เนี่ยก็คืออปะพะคะนี่แหละเขาจะฝึกคู่กับจะพะกับ